ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาของอาจารย์ปานเทพค่ะที่จะมาเล่าเรื่องราวการดูแลสุขภาพเคล็ดลับดีๆต่างๆให้เราได้ทราบกันนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ถึงเวลาของ EDMR ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถึงเวลาของ EDMR นะคะกับสาระดีๆที่จะมาช่วยคุณผู้ชมดูแลสุขภาพค่ะเมื่อคราวที่แล้วนะคะเราก็ได้พูดกันไปแล้วว่าโอ้โหปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเฉพาะเมื่อปี 58 มีผลการวิจัยยืนยันออกมาเยอะแยะเลยถึงประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวนะคะแต่เป็นที่น่าเสียดายค่ะที่คนไทยเราเนี่ยรู้น้อยเหลือเกินแล้วก็กินน้ำมันมะพร้าวหรือว่าใช้น้ำกะทิเนี่ยน้อยมากๆนะคะส่วนในวันนี้ค่ะอาจารย์ปานเทพจะมีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยอัปเดตสาระกันนะคะเดี๋ยวต้องมาถามอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนคุยเรื่องการบำรุงผิวด้วยอาหาร
ค่ะ
นะครับ คือคนทั่วไปเนี่ยอยากจะมีผิวดี แล้วก็ไปใช้ การแก้ปัญหาจากปลายเหตุ
ค่ะ
เช่นการใช้โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหม นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาดำเนินการ ทำธรรมชาติแล้ว
ค่ะธรรมชาตินี่เลย
นะครับ ธรรมชาติหนึ่งแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเราแก้โดยที่ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเนี่ย เราก็จะแก้ผิดทาง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ กฎข้อแรกของการมีผิวดีนะครับ จากงานวิจัยเลยนะครับ คือแป้งน้ำตาลต้องต่ำที่สุด เหตุผลเพราะว่า ปฏิกิริยาที่เราเหี่ยว ย่น ทั้งหมดนี้นะครับ มันเกิดจากปฏิกิริยาไกลเคชันคือโปรตีนผิดรูป และจะผิดรูปเมื่อเกิดการทะลักล้นของแป้งและน้ำตาล นะครับ ดังนั้นใครกินแป้งน้ำตาลมาก ก็จะเหี่ยวเร็ว ต่อให้ฉีดอะไรต่อมีอะไรนะครับ มันก็เป็นการเกิดปรากฏการณ์ชั่วคราวเท่านั้น
รั้งได้ชั่วครู่
ชั่วครู่เดี๋ยวมันก็จะกลับต้องทำใหม่ไปเรื่อยๆ เสียเงินอย่างมโหฬารนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ผมก็จะย้ำก่อนว่าเรื่องผิวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีหลายมิติมาก นอกจากการบำรุงภายนอก
ค่ะ
กับการบำรุงภายใน กฎข้อแรกก่อนดื่มน้ำให้พอ จำได้ไหมครับ น้ำด่างที่เราควรดื่มดื่มกันกี่ขวด น้ำอัลคาไลน์อย่างน้อยต้อง
เสีย
3 ขวดขึ้นไป
ค่ะ
ขวดขนาด 600 ml เพราะเราต้องป้องกันไม่ให้เลือดเราแอบเอาน้ำจากเซลล์เราไปเลี้ยงตามหลอดเลือด เพื่อขนถ่ายอาหารและลำเลียงขนส่งของเสียเพื่อขับทิ้งไป ดังนั้นถ้าเราขาดน้ำเมื่อไหร่
ค่ะ
นั่นหมายถึงความชุ่มชื้น และเซลล์ที่อยู่ตาม พื้นที่ต่างๆที่ไม่ได้อยู่หลอดเลือดเนี่ยถูกดึงไปใช้เมื่อไหร่
อืม
โอกาสที่เซลล์จะตาย
ค่ะ
เซลล์จะเสียหายรวมถึงเซลล์ผิวก็จะเกิดขึ้นเพราะดื่มน้ำน้อย
อืมใครที่เหี่ยว <chuckles> เหี่ยวเร็วแล้วต้องคิดดูตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราดื่มน้ำพอไหมอืม
ใช่ครับทีนี้ข้อที่2เนี่ย เวลาเรากินแป้งน้ำตาลเยอะๆแล้วดื่มน้ำน้อยด้วยเนี่ยการลำเลียงก็ช้าหนืด
ค่ะ อืม
คุณแพทครับการตามที่เราเรียนรู้กันว่า น้ำตาลเนี่ย เป็นปัญหาในการสร้างอนุมูลอิสระ แล้วก็สร้างไขเก็บรูปของไขมันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันความที่มันหนืดมากเกิดค้างในหลอดเลือดมากหลอดเลือดก็จะเอาไขมันไปพอก
ค่ะ
ก็เกิดภาวะอุดตันในกระแสเลือดใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นการดื่มน้ำน้อยน้ำตาลคั่งค้างไหลเวียนช้าเป็นปัญหามาก
ค่ะ
เป็นปัญหาทั้งหลอดเลือด
อืม
เป็นปัญหาทั้งอนุมูลอิสระ และที่สำคัญก็คือการดื่มน้ำน้อยก็ส่งผลทำให้ขับน้ำตาลช้าด้วย
อืม เรียกว่ามันเป็นลูกโซ่เลย
ลูกโซ่เลยดังนั้นการดื่มน้ำด่างเนี่ยก็คือการลดความเป็นกรด ลดน้ำตาลในกระแสเลือดและก็ขับทิ้งออกจากร่างกาย การดื่มน้ำด่างควรต้องดื่มอย่างน้อย3 ขวด
3
600 ml ก็คือ 1,1.8 ลิตรทุกวัน
ค่ะ
เพราะว่าเรานอนก็สูญเสียจากไอที่เราหายใจและขับปัสสาวะอุจจาระออกเนี่ยนะครับ
อืม
ยังไงต้องดื่มเข้าไปทดแทนเพื่อไม่ให้ร่างกาย ดึงน้ำออกจากเซลล์เรา
อืม
โอเคประการที่2ก็คือ คนเราอายุมากกระเพาะฮอร์โมนตก โดยเฉพาะหลังอายุ50ก็จะชัดเจนว่า ระบบ คอลลาเจนการสังเคราะห์คอลลาเจนตามธรรมชาติมันสังเคราะห์ไม่ได้ครับ นะครับแล้วก็ลักษณะโครงสร้างไขมันก็ถูกอนุมูลอิสระโจมตีมากเพราะเรากินไขมันไม่อิ่มตัวเยอะ เรากินอย่างไรก็ได้ไขมันโครงสร้างไขมันอย่างนั้น
อืม
เวลาไขมันไม่อิ่มตัวเยอะโดนอนุมูลอิสระแล้วกลายสภาพง่าย ผิวเราก็โดนอนุมูลอิสระแล้วกลายสภาพง่าย นะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงการขาดอาหารบางชนิดที่ทำให้ผมขาว
อืม
รวมถึงระบบไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี ก็ทำให้โครงสร้างหน้าตาเปลี่ยนไปและเกิดรอยย่นได้ง่าย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น คนไม่ค่อยรู้นะครับ คนเราทุกคนเนี่ยเคี้ยวทุกวันพูดทุกวัน ด้วยรูปร่างการขยับมุมปากไม่เท่ากันเนี่ย บางทีเกิดกล้ามเนื้อรัดตัว
อืมค่ะ
จับไปนี่นะครับเจอเป็นก้อนๆเลย นี่นะครับถ้าคลายเป็นเมื่อไหร่นี่นะครับการไหลเวียนเลือดเกิดขึ้นได้ดีเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเกิดการสร้างผิวใหม่
อืม อย่างงี้เราไปนวดหน้าบ่อยๆช่วยได้ไหมคะ
นวดก็คือไม่ใช่นวดแค่
<chuckles>
คือไม่ใช่นวดเพียงแค่
ภายนอกอา
ภายนอก ไปถึงกล้ามเนื้อ
อืม
หาให้เจอนะครับวิธีหาได้ไง ก็คือคลำแล้วต้องรู้ว่าสัมผัสโดยภาพรวมก่อนว่าเรามีก้อนอะไรที่มันสะดุดไหม
เออ
จับไปลึกๆนี่นะครับถ้าสะดุดแถวนั้นนั่นนะครับ หรือแถวนี้มีบริเวณไหนที่เราเคี้ยวอยู่ทุกวัน
อืม
แถวไหนยังไงบ้างนะครับ
แหมคลำกันใหญ่เลย
แล้วก็ไป
<chuckles>
คลายมัน จนก้อนเหล่านั้นมันค่อยๆนิ่มลงจนหายไป
อืม
นี่เป็นข้อแรกๆที่ง่ายสุดคือการสร้างระบบไหลเวียนของใบหน้า
ค่ะอืม
และผมเคยเห็นนะครับ บางคนหน้าเปลี่ยนเลยจากการนวด
อ๋อ
ถ้าคนนวดมือถึงและเป็นจริงๆนะครับ
นวดเป็นนะคะไม่ใช่นวดผิดนะ
ไม่ใช่นวดปิดหน้าเบี้ยวนะครับ
หน้าเบี้ยวแทนที่จะสวยนะคะคุณผู้ชม
แต่มันจะเจอครับโดยธรรมชาติจะเจอถ้าเป็น ท่านนึกไม่ออกก็ใช้น้ำมันมะพร้าวลูบไปก่อน
อืม
แล้วก็คลึง แล้วก็จับ ทั้งล่างเลยนะครับ แล้วก็ดูทั้งหมดว่าสภาพหน้าผิวเราเป็นยังไงแล้วก็ไปฟื้นฟูปรับปรุง
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้ ก็มีคนสอบถามบอกว่า แล้วมันเกี่ยวยังไงกับฮอร์โมนที่เราพูดถึงอยู่การสังเคราะห์น้อยลงเพราะอายุ50ขึ้นไปแล้วเนี่ย ผิวเราจะแย่ลงตามการสังเคราะห์ของธาตุไฟที่ลดลง
อืม
จึงสังเคราะห์ทุกอย่างน้อยลง ทั้งเยื่อหุ้มเซลล์ไม่มี
ค่ะ
ฉนวนหุ้มปลายประสาทไม่มีวิตามินดีสังเคราะห์ได้น้อยลงผิวก็แย่แล้วครับ
อืม
คอลลาเจนก็น้อยลง ฮอร์โมนก็น้อยลงและฮอร์โมนนี่แหละครับตัวกำหนดผิ
อืม
วพรรณ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหลังอายุ50แล้วเนี่ยต้องอย่าให้ธาตุไฟตก สังเกตสิครับหลายคนดีใจ ฉันอายุ50คอเลสเตอรอลฉันลดลงไปดีใจ หารู้ไหมว่าอัตราการตายของคนคอเลสเตอรอลลดลง อัตราที่คนคอเลสเตอรอลลดลงคืออัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นหลังอายุ50ปีทุกคน
โอ๊ยตาย
ในฝรั่งเศสเนี่ยระหว่างคนคอเลสเตอรอลสูงกับคนคอเลสเตอรอลต่ำ คนคอเลสเตอรอลต่ำตายมากกว่าคนคอเลสเตอรอลสูง5เท่าตัว
อืม
เป็นอย่างนี้เสมอนะครับ
เพราะฉะนั้นไปตรวจสุขภาพคอเลสเตอรอลลดต่ำลงไม่ต้องอย่าไปดีใจนะคะ
อย่าดีใจ อย่าดีใจเขาบอกว่าหลังอายุ50ปีแล้วเนี่ยสูงหรือต่ำไม่สำคัญแต่ห้ามลดลง
อ๋อ อืม อืมถ้าอยู่ดีๆลดฮวบฮาบเลยอันนี้น่ากลัวแล้ว
ไม่ได้ อันนี้น่ากลัวให้รู้เลยว่าเราผิดปกติแล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้ บางคนก็ไปแก้ด้วยการกลัวพอฟังรายการนี้ก็กลัวไปกินคอเลสเตอรอลผ่านไข่ผ่านเนื้อสัตว์ผ่านเยอะๆเพื่อจะได้มีคอเลสเตอรอลไปใช้ บอกตรงๆเลยว่า มันเพิ่มได้ไม่เยอะหรอกครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเพิ่มมาตรงนั้นอาจจะต้องแลกกับเรื่องอื่นตามมา
อืม
คือโรคมะเร็ง
อืม
เพราะว่า วันนี้ชัดเจนแล้วครับเนื้อแปรรูปที่คอเลสเตอรอลสูงๆ
ค่ะ อืม
มันเป็นสารก่อมะเร็งโดยองค์การอนามัยโลกประกาศเอาไว้เลย
ค่ะ
รวมถึงแม้ไม่แปรรูปก็เริ่มจัดกลุ่มว่าอาจจะเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้นก็แปลว่า เราสังเคราะห์เองดีที่สุดครับ
ค่ะ
การสังเคราะห์เองได้ก็ต่อเมื่อ มีธาตุไฟที่มากพอหนึ่งในนั้นก็คือการดื่มน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวค่ะ
หลังอายุ50ปีเป็นประจำ นะครับ เมื่อเรามีภาวะที่อุ่นขึ้นร่างกายจะเริ่มผลิต HDL เพิ่มขึ้นก่อน เพื่อเอาคอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยเอาไปใช้ครับ
อืม
เอาไปใช้ผลิตเป็นฮอร์โมนเพศ
ค่ะ
ฮอร์โมนต้านการอักเสบฮอร์โมนต้านความเครียด นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ฉนวนหุ้มปลายประสาทวิตามินดีมีประโยชน์นั้น เพราะฉะนั้นบางคนทำไมดื่มน้ำมะพร้าวรู้สึกตัวเอง ดูแก่ช้าลงหรือย้อนวัยได้เนี่ยเพราะเรื่องนี้
อืม
บางคนเนี่ยเห็นเลยจากน้ำหล่อเลี้ยงตาไม่มีตาแห้งเลยเนี่ยนะครับ กลายเป็นแบบโหน้ำหล่อเลี้ยงตาวาวขึ้นมาเลย
อืม
เคยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนเพิ่มขึ้น
อืมโอ้โฮคือฟังอาจารย์แล้วรู้เลยว่ามัน you are what you eat จริงๆเลยคือกินอะไรเนี่ยมันจะออกมาที่เรื่องของสุขภาพรวมถึงใบหน้าเลย
เรื่องจริงครับ ใช่
นะคะแล้วก็ย้ำมาหลายๆครั้งแล้วว่าการดื่มน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันดีจริงๆมีผลการวิจัยพิสูจน์แล้วด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว
ไม่ต้องกลัวน้ำมันมะพร้าวและควรจะดื่มด้วย
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะถ้าเราต้องการ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพในระดับที่ลึกขึ้นทีนี้ เรามีโรค ผิวพรรณเนี่ยเยอะมาก ขึ้นอยู่กับเป็นโรคอะไร
อืม
บางคนก็กลัวแก่
ค่ะ
บางคนก็กลัวสิว
อืม
บางคนก็กลัวสะเก็ดเงินบางคนก็กลัวผื่นแพ้
อะฮะ
ภูมิแพ้มีหลากหลายชนิด วันนี้ผมจะเริ่มต้นจากโรคสิวก่อน
ค่ะ
สิวนี่
วัยนี้ก็ยังมีอยู่
วัยนี้ก็อาจจะมีแต่น้อยลงแล้วนะครับ
<laughs> ยังมีอา
แต่คุณแพทเชื่อไหม อย่างเช่นคนเขากำลังฮิตนิยมกันมากเลย อะไรนะเขาเรียกเมือกหอยทากใช่ไหม
อาๆๆอ๋อค่ะ
รู้จักไหมครับ คนไม่ค่อยรู้นะใช้ดีมากสำหรับคนที่ หลังอายุ 40แต่ไม่ดีก่อนคนอายุ40เพราะสิวจะขึ้น
อะฮะ อ๋อแต่พอหลังแล้วใช้ได้เลย
ครับส่วนจะใช้ยังไงค่อยว่ากันนะเพราะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียด้วย
<chuckles> อาติดไว้ก่อน
นะครับติดไปก่อน
ค่ะ
โอเคทีนี้ ก็เลยมีคนสงสัยว่าตกลงสิวมันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
ก็เป็นที่สงสัยกันมากก็มีคนไปค้นงานวิจัยในเชิงระบาดวิทยาแล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้ถูกรวบรวมสรุปมาเมื่อปี 2558 ปีที่แล้วเองในเดือนกรกฎาคมนี่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะรู้ว่าคนเป็นสิวเกิดจากอะไร
อืม
เข้าไปทดลองกลุ่มแรกก่อน ช็อกโกแลตทำให้เกิดสิวหรือเปล่า
อา หลายๆคนเชื่อว่าอย่างงั้นค่ะ
เพราะ ที่จริงแล้วดาร์กช็อกโกแลตไม่ทำให้เกิดสิว
ย้ำว่า dark นะคะ
คือช็อกโกแลตตัวช็อกโกแลตเลยเนี่ย ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่มขึ้นหรือลดลงแปลว่าปัจจัยนี้ตัดทิ้ง
ค่ะ อืม
ข้อที่สองอีกก็ เข้าไปสนใจผลิตภัณฑ์จากน
ค่ะ
มหรือเปล่า
อืม
ที่ทำให้เกิดสิว ผลก็ปรากฏว่า ไปทดลองในผลิตภัณฑ์จากนม ส่วนใหญ่งานวิจัยพบว่าไม่ค่อยมีความสัมพันธ์แตกต่างกันมากนัก
อืม
ยกเว้น มีผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง ทำให้เกิดสิวขึ้นมาได้
นั่นก็คือ
ผลิตภัณฑ์นมพร่องมันเนย
อืมอ้าว
อ้าว
<chuckles>
ทำไมเป็นอย่างนั้น
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคือคนคิดว่ากินพร่องเนี่ยดีแล้วนะคะไม่ดีเป็นสิว
ใช่ แปลกไหมครับ
ค่ะ
แปลกเพราะว่าอย่างนี้ครับ นมเนี่ยมันมีไขมันอยู่
อืม
พร่องมันเนยแปลว่าเอาเนยทิ้ง
ค่ะ
จึงเหลือสัดส่วนใหญ่ที่ไม่มีไขมัน
อืม
แล้วมันประกอบด้วยอะไรครับ จำนวนแลคโตสก็สูงขึ้น
ค่ะ
แลคโตสถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลกลูโคส
อืม
น้ำตาลแหละครับกระตุ้นทำให้เกิดสิว
อืม
เขาก็เลยไปทดสอบอีกหลายประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าผลปรากฏว่า มีการทดลองอีกหลายครั้งต่อมาแล้วพบว่า ปาปัวนิวกินีปารากวัย ที่ไม่กินอาหารแบบยุโรปที่เน้นน้ำตาลดัชนีน้ำตาลสูงๆแป้งขัดขาวน้ำตาล ไม่เป็นสิวอะ
อืม อืม
แม้เป็นวัยรุ่นก็ไม่เป็นสิว
ค่ะเออ
แปลว่าแท้ที่จริงปัญหาหลักสำคัญคือ
น้ำตาล
น้ำตาล
อืมเราไปมองผิดจุด
ผิดจุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีลูกหลานเป็นสิวหยุดแป้งน้ำตาลก่อนจบครับ
อืม ค่ะ
และลดน้ำตาลในกระแสเลือดด้วย น้ำด่าง
น้ำด่างค่ะ
ถ้าจะหุงข้าว ก็ผสมน้ำมันมะพร้าวหุงเพื่อให้ดัชนีน้ำตาลต่ำลง
อืม ค่ะ
สิวก็จะแก้ปัญหาได้หรือถ้าจะให้ดีงดแป้งน้ำตาลทุกประเภท
อืม
ขาดไปก่อนเขายืนยันเลยว่า
ค่ะ
ภายในไม่กี่สัปดาห์ลดลงแน่นอน
อืมเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่หน้าปรุหรือว่ามีลูก
โดยเฉพาะลูกหลานเป็นสิว
หลานวัยรุ่นเป็นสิวลองให้งดแป้งแล้วก็น้ำตาลดูก่อนนะคะได้ผลเป็นยังไงเนี่ยบอกมาให้เราทราบด้วยนะคะอาจารย์เนี่ยมีเรื่องราวที่
ครับ
Amazing
ครับ
พลิกความคิดมาฝากเราตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์จะมีอะไรมาฝากกันต้องรอติดตามนะคะส่วนในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะตอนนี้ไปพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ และสาระดีๆแบบนี้นะคะเราก็มีมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะมาแบ่งปันกันนะคะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะเราจะได้บอกเล่าไปยังคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหมายเลข 02 629 2211 ต่อ 2493 นะคะหรือว่าทาง www.facebook.com/astvbodyandmind ค่ะส่วนคุณผู้ชมที่ดูไม่ทันนะคะเราย้ำไว้แล้วทุกๆครั้งเลยเนี่ยเรารวบรวมเรื่องราวเอาไว้แล้วค่ะทาง www.youtube.com/ธรรมภิวัฒน์นะคะรวมถึงติดตามรายการของเรานะคะรายการกิจกรรมต่างๆข่าวสารต่างๆทาง www.thammapiwat.com ค่ะส่วนในวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ